อยู่ดีๆ
ก็ขอเล่นใช่ไหม
ห้ามเล่นเอาแต่เลย
ขอกระดุมหมดเร็ว
อยู่ดีๆ
ขอใส่ใช่ไหม
เดี๋ยว โอ๊ย อยู่ดีๆ วันพุธวันหยัง
วันเสาร์
วันเสาร์วันที่หยัง
วันที่ 7
วันที่ 7 เป็นวันหยัง
วันเสาร์
ที่ 7 กุมภาเป็นวันหยัง
ก็เป็นวันเสาร์
อยู่ดี เออ อีกดี
เป็นวันครบรอบของกะ
ครบรอบเต้าใด
12 เดือน
12 เดือนเท่ากับเต้าใด
1 ปี
1 ปี แล้วจะคบมันไปหาเมินก่อ
เมินก่อ
เมินเท่าใด
มันตายเลย
แต๊ แต๊อุดเล่น
แต๊ก่อ
สาธุ
เอากระดุมออกก่อนเลย
เอ้ย อายต้น
อายหยังนะ
มันเตรียม นวดตัวมันแต่งวันนี้
เอี้ยกะเสียวเรียกอะ ขอกินนมกิน ขอกินนมใช่ไหม
มาเอา
ฮัลโหล กินข้าว